สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ สาม เดือน สี่ ปี หกเจ็ด นะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม สี่นอยนะครับผม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe ให้เชฟหนุ่มนะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ก็ FC ท่านใดจะสนับสนุนช่องนะครับผม ไอ ดี ไลน์เชฟหนุ่มก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะไปสรุปผลของวันที่วันที่สองเนาะ สำหรับในกลุ่มไลน์นะครับ ก็ มาเหมือนเดิมครับ เหมือนทุกเดือนทุกเดือน ก็คุยคุยกันไว้ว่าเออขอค่าสนับสนุนช่อง ในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มก็เออลงแนวทางให้บางทีเน้นให้อะไรให้ ก็แค่ขอแค่ค่าสนับสนุนช่อง เดือนละหนึ่งร้อยบาทก็มีให้มาแค่ไม่ถึงสิบคน จากร้อยยี่สิบเจ็ดคนก็ช่างมัน ก็อย่างนี้กันเนาะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ก็ทำให้แล้วแล้วอย่ามาเรียกร้องนู่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวเจอส่วนกลับไปหนักแล้วกัน คนให้ก็ให้ให้ให้จริงๆ บางทีคนร้อยหนึ่งก็ให้มาห้าร้อยก็มีก็สามร้อยก็มีคือคนให้ก็ให้ทุกเดือนให้เยอะกว่าค่าสนับสนุนช่องอีก ก็ขอบคุณทุกท่านที่ยัง เป็นกำลังใจให้นะครับผม นี่ก็กลับมาไปไล่ตั้งแต่ ตีห้ากว่าๆแล้วเรากลับมาตอนนี้ก็เก้าโมงกว่ากลับมาทานข้าวแล้วก็มาทำคลิปให้นั่งทำคลิปอีกเป็นชั่วโมงเสียเวลาเปล่า ครับผม แต่ก็ยังเป็นห่วงพี่ๆ เอฟ ซี ที่ตามมานานเนาะ <coughs> ครับผมสำหรับวันที่หนึ่งวันที่สองเชฟหนุ่มให้เด่นเนสองหนึ่ง ห้าแปดเก้าวิ่งรูดที่หนึ่งเฉพาะกิจออก สี่สองห้ากับศูนย์เก้า เก้ามาแต่จับคู่ให้ไม่เข้าอีก สองห้าเน้นหนึ่งห้าออกสองห้าเออไป ก็มาห้า สำหรับรอบพิเศษออกสามสี่สองกับสองสองไม่เข้า รอบปกติออกเก้าศูนย์เก้ากับแปดเจ็ด แปดก็มาแต่ก็จับคู่ให้ไม่เข้าเก้าก็มา วี ไอ พี ออกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งกับเจ็ดเก้าเก้าก็มาก็ไม่มีในชุด แล้วก็หนึ่งก็มารอบสุดท้ายแต่ก็จับคู่ให้ไม่ถูก ครับวันนี้ก็ตายสนิทเลยครับผมก็ ทำไงได้มันตายก็ต้องตายวนวนเวียนจะตายอยู่หลายรอบแล้ว วันนี้ก็ตายยกลังเลยเน่าแต่ตัวเด่นหนึ่งก็มาห้ามาแปดมาเก้ามาวิ่งรุ่นหนึ่งมามันมาหมดแต่จับคู่ให้ไม่เข้าเองแหละ ครับผมเดี๋ยวตามต่อของวันที่สามครับ ใครที่มองไม่ชัดก็ไม่รู้จะทำไงเชฟหนุ่มก็ตั้งกล้องของเชฟหนุ่มมาอย่างเงี้ยตลอดละ ใครดูไม่ชัดก็ไปพิจารณาตัวเองเอา ก็ทำอย่างนี้มาตลอดอะ ศูนย์สาม ปีหกเจ็ดนะครับผม ฮานอยวันนี้นะครับ สี่นอย เด่นนะครับผม เด่นที่ สอง ห้า เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ วิ่งลูดนะครับผม <coughs> ไอไม่หายสักที วิ่งลูดที่สองนะครับวันนี้ มันวนไปวนมาจับไม่เข้าสักที ไอ้สองห้าเนี่ย สองสี่ สองห้า ออกไปเมื่อวานละ สองหก สองเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็ ห้าหนึ่งนะครับผม เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ <coughs> แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดสามนะครับ คู่เบิ้ลก็สองสองนะครับผม มาตามหลังตลอด ห้าห้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดแปดนะครับผม <coughs> ชุดสามตัว ก็จะเป็น แปด สอง ห้า เจ็ด ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง แล้วก็ ห้า หนึ่ง สาม ครับผมสำหรับวันนี้วิ่งรูดได้ที่สองนะครับผม สองกับเจ็ดนะครับวันนี้ สองกับเจ็ดวิ่งรูดได้นะครับ สองห้าอีกสักวันนี้ สองห้า ห้าเจ็ด เจ็ดแปด แปดสอง แปดสองห้ากับเจ็ดห้าสอง คู่เบิ้ลสองสองกับเจ็ดเจ็ดนะครับผม ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางของวันที่สามนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมกด ซับสไครบ์ เนาะ ก็ FC นะครับผมอยากเข้ากลุ่มไลน์เชฟหนุ่มก็ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์แปดเจ็ดนะครับ เก้าหกหกห้าหกศูนย์ห้า เบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปดหกแปดสามหกสองแปดหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวเย็นๆก็จะมีทำแคบหมูนะ ครับผม ก็ใครที่สนใจน้ำพริกก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็เปิดรับออเดอร์อยู่นะครับผม ก็ทำเสร็จเดี๋ยวเชฟหนุ่มก็จะส่งให้ใครที่จะสั่งก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเคครับก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวเชฟหนุ่มก็คงจะกลับไปเข้าไร่เหมือนเดิม รีบกลับไปเข้าไร่นะร้อนมากเลยอากาศ <coughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม